แม่นห้าว
จักห้าวหยัง
เจ็บแข้งเจ็บขา
แล่นหลายกะจ่อยนอนแน่
ออกกำลังกายแล้วก็ไขมันบ่ขึ้น โตเร็วๆ โอ้เลยเด้ บ่ได้ยาก บ่ได้ยาก ดื้อ
แดดก็ได้
โอ้ ตัวนี้
แล่นเลย
ยังปาดว่าอันนั้นบ่จักกอกนะ
พู้น พู้น จักหาวยังพู้น
นั่นน่ะ แล้วจังเจ็บ
พู้น ตีนนะ พู้น โอ้ย พู้นนะ พู้น พู้น เพิ่นหาว เพิ่นเห็นแม่เพิ่น ปะ
น่าจะพอ
ปะ กราบสวัสดีอีกรอบพี่น้อง
รอบจ้า หลัง
รอบแลงพี่น้อง
จากกลับมาแต่บ้านอำมาลา
สิลงไปใส่ตุ่มกุ้งพี่น้อง
บรรยากาศว่าเราบ่ได้ใส่
เราบ่ได้ใส่แล้วอะ
ใส่ตุ่มกุ้ง ไป เพื่อว่าได้เอาแก้วเพิ่นอยาก
เอา ไอ้แก้วเพิ่นอยากพี่น้อง ถ้าได้ก็คือสิเอา น้าสาวข่อยก็อยาก สิเอาไปให้ซุมเพิ่นกินพี่น้อง ได้มื้ออื่น
มื้อนี้เฮาใส่แต่ในฝายเฮาแล้วเนาะ เอาขึ้นไปใส่ มาไปเปลี่ยนกับตุ่มหลังหนึ่งก็ได้ หลังหนึ่งสองหลัง
บ่กล้าใส่ ย่านเรา
มื้อเช้านี่พญาคันเราก็บ่ได้ได้หลายปานใดนะ ใส่ดูหลายมันก็บ่อยากเข้าบ่อยากกินเนาะ
เฮาต้องบ้ามื้อใส่จังซี้นะพี่น้อง บ้ามื้อใส่ บ้าวันใส่จังซี้เนาะ ใส่คู่มื้อมันก็คือว่าแหละ กุ้งมันก็เบื่ออาหารคือกันแหละเนาะ
ทำไมไม่กินหญ้าเต็มที่เลย มันเหม็นขี้ตัวเอง ไม่อร่อยหรอก นี่นะ แนวเพิ่นหอม จอยเอ้ยจอย
ขนาดหญ้าหลายหลายได้ช่วงเนี่ยพี่น้อง หญ้ากินน่ะบ่ได้อึด งัวก็จ่อยคือเก่า มันบ่อ้วนแหม
คันนะ ข้อยเกี่ยวยังบ่แล้ว มื้ออื่นเช้าเกี่ยว กินมื้อละสองสอบ เอาให้อิ่มบ่ มันก็บ่อิ่มนะคะ คันปล่อยนี่มื้ออื่นหิวๆ กินเลย ก็เนี่ย
เก่าหม่องเดิมเฮาพุ่นล่ะพี่น้อง
เอ้า
น้องเก่า เอาบัดงัวเถิก
งัวเสีย
บัดงัวสองโตเด้ซะ ลาวเอาขึ้นพุ่นหรือลาวขายได้ล่ะ หรือว่ามันไปเอง
บ่ขายบ่ หรือว่าพญาคันเอาลงนาบ่ บ่เอาลงนะแต่เก่า เอ้า ลาวขายแล้วบ่
เฮาว่าลาวขายแล้ว
เนาะ
หรือว่าลาวเอาเมือเลี้ยงอยู่พุ่น อาจสิเป็นไปได้ เมือเลี้ยงเองอยู่ปากซอง ลาวลงไปล่ามอยู่พุ้นบ่ โอ้ย ล่ามงัวเถิกตัวนี้ ถ้าแก้วคือสิ
แต่เก่าเราบ่เอาไปไกลนะ แสดงว่าเขา
แสดงว่าขายได้แล้วบ่
ลืมถาม
อาจสิเป็นไปได้เด้ ลาวอาจสิขายได้แล้ว ยีได้จักหมื่นเด้ สองโต เพิ่นอยากได้ 30,000 สองโต แต่งัวมันก็งามอีหลีเด้อพี่น้อง
ช่วงนี้งัวมันบ่เป็นราคา
แต่งัวก็งามดี งัวลาวแบบ ลาว
ตกใจลงมาเพราะว่าบ่เห็นงัวพี่น้องเอ้ย งัวพ่อใหญ่รัฐ
ลาวให้กินหัวหงอาหารแบบเต็มที่อยู่พี่น้อง
โอ้ เราก็บ่ได้กินเต็มที่
มันก็เลยอ้วน
เรากินประหยัด
ไฮ่นี่น้ำยังหลาย
ตากิน ตาได้กินอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ตอนนั้นแหละคือจังว่าแกงแต่งอยู่ สิเลาะข้าวแล้วเพิ่นว่าต้องเลาะยามมื้อแลง มันจังเป็นตาเบิ่ง
มันเขียวมันงามนะ โอ้ย ฝนนก โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง นกบินเข้าไฮ่เข้าฮา ตะเว็นกำลังตกดิน โอ้ย ไก่ป่า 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 <laughs> มันมาหากินปลาซิวแม่พี่น้อง ปลาซิวตายแดด ปลาซิวขอน หม่องเฮา นี่เด้ ไฮ่นี่ก็บกเลยเด้ ไฮ่นี่นะ ไฮ่นี่บกเลยเด้ โอ้ ที่เจ้าจกบ่ได้หั่นเด้ล่ะ ปลาดุกน่ะ ตัวบักใหญ่มันน่ะ ในฮูตัวนั้นน่ะ ที่เจ้าจกบ่ได้น่ะ ไฮ่ตัวนั้นน่ะ
อุ้ย งู ห้ำมึงนึกว่าปลา งูหากินหมดแล้ว เฮ้ย ยังมาโตใหญ่แท้
งูอีหยังเฮ้ย
งูน้ำ
คือตัวใหญ่แท้ เอ้า มันผัดบ่ย้านคนเนาะ
ปลาเบิดแล้ว
มันมาหากินปลาเบิดละ งุ้มเบิ่งเฮ้ย ย้านมีปลาดุกใหญ่ เอาตีนเขี่ยดู
โอ้ย เฮาบ่ได้
มาหากินเบิดละ มื้อเช้านี่บ่ได้เบิ่งว่าได้นี่นะ มันกินเบิดแล้วนะ จนท้องมันเอเละเออยู่
โอ้ย มีแต่เท้าเกี่ยว
โอ้ย อยู่ตรงกลางหั่นน้ำขุ่นอยู่เด้ ปลาดีนบ่จัก มื้ออื่นก่อน
มันสู้ข่อยเมื่อกี้
เมื่อกี้นี่มันสู้ มันบ่ยอมพี่น้อง มันอ้าปากสู้โดดใส่
แต่ว่างูไม่มี
อันนี้บ่มีบ่
มีอยู่ในนี่ก็มีปลาอยู่นี่น่ะ เบิ่งวังเช้านี่น้ำยังเต็มอยู่แค่น่ะ มื้ออื่นนี่แห้ง
บกล่ะ โอ้ย มื้ออื่นสะเก็บไว้มื้ออื่น มื้ออื่นเฮาจังมาเอา หั่น มีเด้พี่น้องปลาน่ะ มียังอยู่ เพิ่นอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลาง น้ำบกไวอีหลี
อ่อนหยา
อยู่นาเราจักว่าหลายบ่จักปลาคอน
มันบ่มีหอดน้ำซั่นเด้ เขาก็เบิ่ง เขาหว่านพร้อมกันนะ
หว่านพร้อมกันมื้อเดียวกัน
เอ้ นี่ก็ฟื้นขึ้นเลย เอาปุ๋ยมาหว่านใส่ก็เขียวเลยดิ ก็ถือว่าโอเคแหละพี่น้องเอ้ย ข้าวนาหว่านซ้ำนี่นะ สวยงามตามท้องเรื่องอยู่ แต่จะมีหญ้านิดหน่อยนะคะ ช่วงนี้
สำหรับเฮาก็ว่างามได้ เพราะว่าเฮาบ่เคยเฮ็ดนาหว่านทางเฮา เห็นเขาเฮ็ดก็
ถือว่าได้กินอยู่
ก็งามอยู่เด้พี่น้อง
มันหักน้ำเหยียบมันก่อน แรกๆ มันเลยเริ่ม
งามๆ เขา
บ่อยู่ บ่อยู่อยู่จ้ะ เอาไปคันเที่ยวสุดที่ห้อง
ตะเว็นตกดินงามงามพี่น้องเอ้ย
คือหม่องนั่น
มื้ออื่นสิไปเดินตลาดอยู่พี่น้อง ฝนก็บ่ได้ตก
วันอาทิตย์เหรอ
พรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์ไง วันนี้วันเสาร์ แม่นบ่พี่น้อง วันนี้วันเสาร์
โอ้ย ข้าวไฮ่นี่บ่เป็น
อันนี้คือข้าวเจ้าเด้อพี่น้อง ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าไฮ่เดียวนี่ก็น้ำบ่อยู่พี่น้องเอ้ย ปีนี้แหละมันรั่วลงกลางไฮ่นา มันไหลลงไฮ่ ตัวมันต่ำ
หม่องนี้เฮาบ่ได้มาสอนมื้อนะ นี่เด้หม่อง หรือว่าเฮาสิมาสาเอาบ่เฮ้ย
บ่ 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 เดี๋ยวมันก็เห็น
มีอยู่ไดนี่ นี่พี่น้อง บวกตัวนี้มีอยู่
บัดนี้
มื้อน่ะปานนี้ก็เก็บขึ้นไปบักหลายอะ
เนาะ มันหลายอยู่เด้
นี่พี่น้อง มันเป็นใหม่
ยามย่าง ยามย่าง
หลายอยู่พุ้น หลายหลาย อีกสองสามมื้อ
เป็นหมากแต่บักแตง
มึงเนี่ย ดกใด ดกได้พี่น้อง บ่งามแต่ว่าดก อันนี้บ่ได้ใส่ผงใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้อง ปลูกธรรมชาติ แต่ส่ำนี้ก็งามแต่ว่า หมากยาวอีหลี นี่จ้ะ หมากงามอีหลี
แต่ว่าคันบักแตงมันคือบ่เป็น
ปีหน้าปลูก
ปีหน้าก็คือดำ เด็กน้อยเขาปลูกแล้วมันยังบ่เป็นหมากบ่ เด็กน้อยปลูกแล้วมันบ่เป็นหมากบ่ มีแต่สื่อนี่
บ่มี บ่มี
โอ้ คือว่าเต้าเพิ่นน่ะบักใหญ่นี่คือได้แต่เทื่อละห้าสอบ
โอ้ เราเอาออกแล้ว
เออ แล้วจก
ได้จักสอบนะ
ห้าสอบ อ๋อ มันบ่ได้ขุดเนาะ มันหนาซื่อๆ บ่ได้ใหญ่เลยข้างใน
โอ้ ได้ห้าสอบ ได้น้อย
เอ้ย เฮือนที่อยู่กะจักสิปิวไปมื้อใด นี่ละสภาพเฮือนของขะน้อยกะ อยู่กับผัวสองคน บ่ได้มีลูกมีเต้านำเขาดอก เอาผัวสับเท้า <laughs> เลยบ่ได้ผัวนำหมู่ อู้ นี่เหล็กจ่องไปเฮ็ดเหล็กกอกกเฮ้ย คักแท้ได้สินะ นี่ฮะ คุณนะคะ พ่อใหญ่ขันนี่เราเพิ่นชอบอยู่คนเดียว เพิ่นชอบชักว่าวค่ะ <laughs> เธอมีว่าวเป็นของตัวเองนะคะ สภาพข้างในประตูนะคะ โอ้ ที่นอนสปริงพุ้นเด้อ เห็นว่านอนนี่
เบิ่งข้างนอกมันต้องเบิ่งข้างในนำเด้อพี่น้อง
ข้างในนี่ตก
เฮาสิตัดสินแต่ข้างนอกบ่ได้เด้อพี่น้อง เห็นว่าเฮือนหลังน้อยๆ เฮาตัดสินข้างนอกบ่ได้เด้อพี่น้อง ข้างในที่นอนสปริงพุ้นเด้อพี่น้อง
ต้องเปิดแอร์พัดลม พัดลมเด้อจ้า
พัดลม พัดลมก็บ่ได้เปิดเด้อพี่น้อง อากาศมันเย็น
ประตูเพิ่นบ่ เขาเข้าทางใดแล้วเข้าในนี่
เออ เข้าทางนี้แหละ ออกทางนี้แหละ หั้นแหละประตูเราน่ะ
ที่นี่คือบ้านพ่อใหญ่ขัน
โมเดิร์นอันแสนสุข
ว้าวไรแล้วสิบ่ได้ใส่กุ้งละค่ำมืดแล้ว
ค่ำมืดปืดตาละพี่น้อง
มีคนใส่แล้ว
เจ้าเอาไปใส่ เอาไปใส่น้องปลาเชียงสองอัน
นะ พยายามเอาหลังดีๆ
นอกนั้นก็ใส่อยู่นี่แหละ
เอาหลังนี้ละกัน สองหลังเนี่ย เอ้า ตัวนี้มันขึ้นหันหน้ากลับซะ อ๋อ เราอัดไว้ซื่อๆ
ฝั่งนั้นเฮาบ่ใส่แล้วมันบ่ถืก
ตัวนี้ดิ มันใส่บ่
ได้
ไปเก็บมาให้คนนี้ มี FC คอมเมนต์เข้ามาว่าชอบที่ดักกุ้งเจ๊สีจังเลยว่าซั่น
วินเทจบ่พี่น้อง มันวินเทจแม่นบ่
ใส่หลายปานใดดอก ใส่กำหนึ่งกำหนึ่งพอ
ฝีมือลุงพันธุ์เฮ็ดทั้งนั้นพี่น้อง
นะคะ เราไม่ต้องไปซื้อเนี่ย ก็ใส่แล้วก็จุ่มลงจุ่มลงเลย มันง่ายดีนะทุกคน
มันบ่ถืกกุ้งจักสิว่าจั่งใดพี่น้อง กินดีเหลือเกิน อาหารใส่กะ อาหารหมูแพงๆ นั่น
ที่จริงเฮาต้องมีอันน่ะห่อ มันจั่งบ่เปื่อยเด้
เออ สักมื้อหนึ่งลองเฮ็ดข้าวจี่คือพี่เพิ่นว่าบ่ พี่เพิ่นให้
เออ ข้าวจี่นะ ตะกี้คันเฮาเฮ็ด เฮาก็ใส่ข้าวจี่ มันกินดีนะ
ใส่ข้าวจี่
แสดงว่าละพ่อใหญ่รัฐลาวมาเอาแล้วงัวน่ะ คันลาวบ่ขายก็ลาวอันเอาขึ้นไปเลี้ยงอยู่บ้าน
แม่น ลาวขึ้นปากซอง ต้องขึ้นไปกะถามลาว มาลุ้นกันอีกพี่น้อง มื้ออื่นสิหมานคือเก่าบ่
จ้า อ้ายแก้วเพิ่นเฮิงจังมา เพิ่นว่าอยากจ้าน้องสาวก็จัดให้นะคะ
เพิ่นอยาก
ถ้าได้ก็ได้กินนะคะ
ก็เลยสิเอาไปซุ่มแซวพี่น้อง
แต่ว่าเฮาสิได้ไปแต่เช้าเหรอ กุ้ง
ก็บ่เช้าดอก ก็ไป
ใส่ตะกร้าไว้มันก็บ่ตายได้กุ้ง มาใส่
ก็ไปสัก 9 โมงนี่แหละ เฮาไปกินให้ทัน ไปกินตอนเที่ยงนะพี่น้อง
โอ้โห มันสิบ่เน่าบ่พวกกุ้ง
จักแหละ เฮาก็ไปสัก 8 โมงนี่แหละ 8 โมง 9 โมงนี่แหละ
ใส่ได้นี่บ่ได้เลยเนาะ
พี่มาใส่ทางพี่ ทางพี่ถืก
มื้อนั้นยามเจ๊ใส่แล้วได้หลาย ขอให้มันหมานเด้อจ้า มื้อนี้ก็ได้
ขอให้มันหมาน
มัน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 
คือเก่าพี่น้อง ขอให้มันหมานคือเก่าเนาะจ้า
หม่องนี้หม่องแรกแหกมา โบะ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 
เริ่มมืดเข้ามืดเข้าแล้วพี่น้อง
คันว่าใส่บ่ได้ก็นำบ่ได้มันสิหลายแฮงเนาะพี่น้องเอ้ย บ่เบิดจักเทื่อ
<laughs> กุ้งมันหลายอยู่พี่น้อง ขนาดเฮางุมหอยก็ยังจับ มีตัวใหญ่ๆ จับ เฮาจับนั่น เฮางุมหอยนั่น อยากได้มองอยู่พี่น้อง เฮาสิไปหาซื้อมองอยู่ มื้อหน้าเฮาสิไปเบิ่งมองดังน้อยๆ เฮาสิมาใส่มองพี่น้อง แล้วก็อยากใส่เบ็ดกบ
บ่ใส่ห่างกันไปได้ดอก
อยากใส่เบ็ดกบพี่น้องเอ้ย สักมื้อว่าสิชวนไผ ชวนแม่นางตุ้ยบ่ ใส่เบ็ดกบพี่น้อง
เพราะว่าใส่แถวบ้านเฮานี่ย่านมันบ่ได้
แถวนี้ แถวนี้มันก็สิว่าจังไดวะ จัก ย่านมันบ่ถืกว่ะ เพราะว่าเอื้อยบัวก็บอกว่าเบ็ดนั่นมีหลายอยู่ ถ้าอยากใส่ก็มาสู่น้องบอยใส่ก็ได้เพิ่นว่า ส่วนน้องบอยใส่
บั้งไฟห่าง เราจะไม่ใส่ห่าง เข้ามาเด้อจ้า
บ่ต้อง เฮา
อร่อย อร่อย
เฮาลองบ่ใส่เลิกหลายหั่นนะ ใส่ตื้นๆ ขึ้นจักหน่อย คือพอนละนะพี่น้อง ข้อยสะออนเพิ่นได้ปลาหลายอีหลี เวลาเพิ่นไปยามนะ อู้ย ข้อยก็ลุ้นนำได้ มันถืกปลาตัวใหญ่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ ใส่เบ็ดนั่น เบ็ดปลานั่น
หมานเด้อจ้า
พี่นายบอกว่า เวลานั่งเว้าพื้นคนนี่ชอบ พี่นายว่าสนุกดี <laughs> แม่นบ่ครับพี่นาย
เราก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่นะ
<laughs>
พูดเรื่อง
บ่แม่นว่าพื้นคนดอก ว่าพื้นกันเองอะ
ถ้าจะพูดเรื่องของตัวเองมันก็เนาะ <laughs> เราไม่รู้ว่าเรามีอะไรให้เป็นตาเว้าพื้น โอ้ย งามเกิน บ่ใส่บ่ อยากใส่อันนั้นลองเบิ่งมือหลัง
ก็ไปใส่
เนาะ เพราะว่ามันเป็นปลา
สักมื้อหนึ่งสิเห็นซุมข่อยใส่มองอยู่พี่น้อง สิไปหาเบิ่งมอง ยามมองยามเช้าพี่น้อง มีอยู่ปลาใหญ่นะ ลองใส่หัวอาหารหมู
หมูน้อย
เพราะว่าส่วนมากไผๆก็เว้าเด้อพี่น้อง ใส่หัวอาหารหมูนี่มันสิถืกกว่า เพราะว่ามันหอมเด้ หัวอาหารหมูมันหอมพี่น้อง มันบ่คืองัว อาหารงัวมันบ่ค่อยถืก กุ้งมันบ่เข้าพี่น้อง อาหารงัวอาหารไก่จั่งซี้ มันบ่หอม
จ้ะ เชิญเข้ามารับประทานนะคะ
รับประทานถูกอกถูกใจ
วันนี้เราจัดโต๊ะจีน
ส่วนซุนี้สิไปใส่หนองพุ้นพี่น้อง
รับประทานจัดไป สอง สี่ หก เก้าโต๊ะ
เจ็ด แปด เก้า
เก้าโต๊ะนะ
อันที่จริงมี 10 แต่
แต่มันฮ้าง อันนี้เฮาสิไปใส่นะ หนองปลาเสียงคือเก่าพี่น้อง
เอาเกิบไปนำเลย
สาม ขอให้มันมานะจ๊ะ
ไปจ้ะ
นี่ที่แล้วจ้า บ่ได้น้อยก็ได้หลายอยู่เนาะ
บ่ได้น้อยก็ได้หลาย บ่ได้หลายก็ได้หลายพี่น้อง
เราจะไปหารอเบิ่งปลาก่อนเท่านั้นปลาจอย ตอนนี้ยังอิ่มนะคะ ยังไม่ได้กิน กินหมกปลาอันเก่าไปแล้วกันเด้อ ค่ะ วันนี้เราไม่มีเมนู พรุ่งนี้เราจะลาบบักจอง แม่นแล้วค่ะ ไปซื้อเครื่องอีก จะลาบบักจอง ว้าย
แนมเจ้าของเราหน่อยเด้อ
ขอใส่ตุ้มกุ้งเด้อ เออ ใส่โลด ขอใส่ตุ้มกุ้งเด้อ
แค่นั้นพอ เอ้า กูยังบ่ทันละหาขาย ซุมสูมาใส่บ่อย
ขอใส่แด่ ขอใส่บ่ได้กินได้ยัง
เพราะว่าหนองเรากุ้งงามเด้อพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่แล้วก็กุ้งงาม น้ำแบบนี้หั่นกุ้งตัวใหญ่พี่น้อง แต่ว่าเลิกเด้อนี่ เห็นหนองแบบนี้หั่นเลิกๆ เด้อพี่น้อง เกือบเพียงคอพุ้น ตะเว็นตกดินแล้วพี่น้องเอ้ย นกหนูปูปีกะบินเซินเข้าฮงเข้าฮัง
รอลุ้นพรุ่งนี้
รอลุ้น
ว่าจะได้เยอะไหม
ว่าจะได้เยอะไหมเนาะพี่น้อง
ไปพี่น้อง ตามมื้ออื่นกันแล้วกัน
ติดตามมื้ออื่นกันแล้วกันพี่น้อง
สำหรับเย็นนี้กลับบ้านกลับซ่องอาบน้ำอาบท่า พ้อกันมื้ออื่น
จ้า ที่ตลาดนัด สวัสดีครับผม